เราจะมากันที่เรื่องของคุณคุณเหมเหรอฮะผมอ่านชื่อถูกเนาะ คุณเหมครับมาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงราย คุณเหมตั้งชื่อเรื่องนี้มาว่าโค้งนี้ อย่าเปิดไฟสูงครับ แหมแค่ฟังชื่อเรื่องก็น่าสนใจแล้ว เดี๋ยวเราต้องมาหา คำตอบกันนะฮะมาหาเหตุผลกันว่าทำไมโค้งนี้ถึงห้ามเปิดไฟสูง แล้วตัวของคุณเหมไปพบเจอกับเหตุการณ์อะไรกันมา ตอนนี้พร้อมเรียบร้อยครับพี่บัตรส่งสัญญาณมาให้ผมเรียบร้อย เอ่อเราไปลุยกันต่อเลยฮะเพื่อความต่อเนื่องยาวๆไปจนถึงตีสามเลยก็แล้วกันคุณผู้ฟังครับตอนนี้อยู่ในสายกับผมเรียบร้อยมาพูดคุยกับสายของคุณเหมกันสวัสดีครับคุณเหม
สวัสดีครับ
อ่าคุณเหมตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
จากเชียงรายเลยครับ
อยู่ที่เชียงรายเลยเหรอ นะฮะผมถามก่อนเลย
ครับ หนาวมาก
นี่ไงรู้คำถามผมด้วยเชียงรายหนาวเลยฮะตอนนี้
หนาวมากครับ
เหรอฮะนี่อยู่ตัวจังหวัดหรือว่าอยู่อำเภอ
อ๋ออยู่ในตัวจังหวัดครับตอนนี้อยู่ในตัวจังหวัด
อยู่ใน อยู่ในตัวจังหวัดเลยนะฮะอากาศตอนนี้ประมาณสักกี่องศาคุณเหม
ก็
หลักสิบ
หลักสิบครับหลักสิบครับ
เนาะต้องมีหลักสิบเนาะเออนะฮะแล้วตอนนี้ฟัง
ครับ
The Ghost Radio ผ่านช่องทางไหนครับเนี่ย
ก็ไปในรูมเลยครับรูม
ในรูมอ๋อโอเคนะฮะก็เห็นหน้าค่าตาผมอยู่นะครับมา
เห็นครับเมื่อวานเห็นพี่แจ็คขี้มูกไหลอยู่เลยฮะ
โอ้เมื่อวานอยู่ดีแบบอยู่ดีอากาศมันเปลี่ยนอ่ะฝนตกเฉยเลยอ่ะวันนี้อากาศแปลกๆอีกแล้วอ่ะนะฮะแล้วก็เห็นพี่บัตรบอกว่าตัวของ อ่าของเราเนี่ยเป็นเป็นนักดนตรี
ครับ
คุณเห็นเป็นนักดนตรีด้วยเล่นดนตรีด้วย
ครับ
ใช่ไหมฮะเล่นเล่นเล่นที่เป็นเป็นแนวไหนอะไรยังไง
ก็ ตลาดทั่วไปครับ
ตลาดทั่วไปเนาะมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับฟังชื่อเรื่องแล้วสะดุดหูผมมากเลยโค้งนี้อย่าเปิดไฟสูง เรื่องนี้ไปเจออะไรมาครับคุณเหมเชิญเลยฮะ
ก็มันเป็น เรื่อง ตอนที่ก็ก็หลายปีก่อนแล้วครับ
ครับ
คือแถวบ้านผม จะเป็นประมาณว่ายังไงดีล่ะจะพูดว่าเป็นเป็นเป็นที่แบบเขาทำเกษตรกันเยอะครับมีมีมีไร่มีนา
ครับ
เยอะเลยแล้วก็บ้านผมอยู่ท้ายๆเลยครับ
อืม
แล้วก็เป็นถนนประมาณถนน ลูกรังถนนเป็นดินแดงอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ แบบสุดลูกหูลูกตาก็จะมองไปแบบมีแต่ภูเขาแล้วก็
อืม
ทุ่ง นาอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ เลยบ้านผมไปนิดก็จะมีโค้งโค้งหนึ่ง
อืม
ก็เป็นโค้งหักศอก
อืม
ไม่ใช่ถนนใหญ่มากเป็นถนนเล็กๆนะครับแล้วก็มีร่องน้ำคูน้ำอยู่ข้างถนน
ครับ
สองสองข้างนะครับ
อืม
แล้วก็ ไอ้ตรงไอ้ตรงโค้งเนี่ย มันก็จะมีถนนเล็กๆสะพานเล็กๆข้ามไป
อืม
แล้วก็จะมีทุ่งนาเป็นไร่นา ของชาวบ้านในแถวนั้นไป
ครับ
ผมเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับไอ้ตรงไอ้ตรงโค้งตรงนี้แหละครับ
ได้ครับ อืม
คือตอนนั้นเป็นช่วงเวลาประมาณสัก หกโมงเย็นนะครับแล้วก็มันมันมืดเร็ว
ครับ
ก็มืดมืดประมาณแล้วก็คนแถวนั้นแถวบ้านผมก็จะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องประมาณว่าเสียงว่าประมาณว่าช่วยด้วยขอความช่วยเหลืออะไรพวกนี้
อืม
แล้วก็เสียงหายไป
ครับ
ก็ชาวบ้านก็ออกมาหน้าบ้านกันแล้วก็มาคุยกันว่า ผัวเมียเขาทะเลาะกันหรือเปล่านะครับ
อืมอืม
ทะเลาะกันหรือเปล่าว่ามีอะไรหรือเปล่าแต่ว่าทำไมเสียงมันหายไป แล้วก็เขาสังเกตว่าไอ้ตรงนั้น พอเริ่มมืดแล้วก็ยังไม่เปิดไฟ
ครับ
แล้วก็พอหลังจากนั้นไม่นานประมาณสัก ยี่สิบนาทีก็มีญาติเขาผ่านมา
อืม
ก็ชาวบ้านก็เป็นห่วงก็เลยถามว่าที่บ้านหลังนั้นเมื่อกี้เห็นมีเสียงดังอะไรแบบช่วยด้วยอะไรกันแล้วคนผ่านมาก็ไม่รู้ก็ไม่เห็นเปิดไฟนะ
ครับ
เขาก็เลยฝาก ญาติเขาคนเนี้ย ให้ไปถามลูกเขาอีกทีว่าตอนเนี้ย
อืม
บ้านหลังนั้นเป็นยังไง
อืม
ก็ไปถามกัน
ครับ
ก็ได้เห็นว่า ป้าคนเนี้ยที่เขาอยู่ตรงนั้นคนเดียวไม่มีคนอื่นอยู่ด้วย
อืม
หลังจากนั้นก็เลยพากันไปดูลูกเขาก็พาไปดู
ครับ
แม่ไม่อยู่ มีแต่กระบอกไฟฉายกระบอกใหญ่ๆที่เป็นเหล็กที่เคยเห็นไหมครับจำได้ไหม
อ่ากระบอกกระบอกเงินเงินใหญ่ๆสมัยก่อน
ใช่ใช่กระบอกใหญ่ๆ
อ่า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 ฮะ
แล้วก็มีรอยแบบโดนรอยบุบโดนทุบอะครับ
หืม
อ่า ก็ทุกคนก็สันนิษฐานว่าอ่าป้าคนนี้ ต้อง เจออะไรที่ไม่ดีแน่นอน
ครับครับ
ชาวบ้านแถวนั้นก็เลยพากันประมาณว่าออกตามหาผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไปตามหานะก็
อืม
เอาหม้อแบตเตอรี่ที่เขาส่องกบเขาส่องไปกลางคืนกันนะครับก็ออกไปกันหลายคนเลยก็ตาม
อืม
ตามทุ่งนากันก็ตามไป
ครับ
ผมเลยบอกไปนิดว่าตรงที่บ้านที่เขาอยู่อ่ะ มันมี เป็นเป็นสระสระที่เขาเลี้ยงปลาด้วย
อืมอืม
ขนาดค่อนข้างลึกเหมือนกัน
ครับ
แต่กว้างมากด้วย คือในใจผมก็รู้แล้วแหละว่า อาจจะมีการฆ่ากันและโยนศพลงสระหรือเปล่า
อืมอืม
แต่เราก็ไม่กล้าพูดเพราะว่าในช่วงเวลานั้นคือญาติญาติเขาก็อยากจะเจอแม่
เราก็ได้แต่คิดอะเนาะแต่เราพูดออกไปไม่ได้
ลูกก็อยากจะเจอแม่ เราได้ไปคิด
อืม
เราพูดไม่ได้แล้วก็เดินตามหาในรัศมีกว้างมันประมาณผมก็เดินไปก็กว้างประมาณสัก สองกิโล
ครับ
ไปเรื่อยๆในบริเวณนั้นคนอื่นก็แยกๆกันไปแล้วก็ตะโกนเรียกหาป้าคนนี้
ครับ
ก็ไม่มี เวลาก็เริ่มจะมืดละ ผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศตามหาว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อยู่ไหนก็ไม่เจอ ก็เลยว่ามาสันนิษฐานได้ว่า อาจจะอยู่ในหลุมหรือเปล่าในสระน้ำหรือเปล่า
อืม
ลูกเขาก็เลยไป ไปหาร่างทรงนะครับ
ครับ
ไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
ร่างทรงก็บอกว่าชัดเจนเลยว่า อยู่ในสระน้ำ
อยู่ในสระน้ำ
ครับ
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ ให้ไปหาได้เลยอยู่ในสระตรงนั้นเลย
ครับ
ก็เลยโทรแจ้งหน่วยกู้ภัยอะไรให้มา
อืม
ดำน้ำมาหาในสระน้ำตรงนั้น
ครับ อืม
ก็มาหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอมาหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอเวลาก็เริ่มไปสามทุ่มไปละใกล้จะสี่ทุ่มละ
อืม อืม
หน่วยกู้ภัยก็หาไม่เจอ ก็เลยบอกว่าไปถามร่างทรงอีกทีร่างทรงบอกว่าให้เอาหมอน ของป้าคนนี้
อ่า
เอาลงสระไป
ครับ
ถ้าหมอนมันหมุนอยู่ตรงไหนแสดงว่าศพอยู่ตรงนั้น
อืมอืมอืมเคยได้ยินเคยได้ยินเคยได้ยินอืม
ครับ
อ่า
ลูกเขาก็เลยเอาหมอนลงไปในน้ำ
ครับครับ
แล้วมันก็ค่อยไหลจริงๆนะพี่
อ่าเป็นน้ำนิ่งๆใช่ไหมฮะน้ำในสระแน่นอนว่าเป็นน้ำนิ่ง
ไหลไหลไหล ครับ
แต่หมอนเนี่ยมันไหล
ก็ไหลไหลไหลไป
อ่า
ครับ
อ่า
แล้วก็ไปหมุนวนอยู่ตรงนั้น
ครับ
หน่วยกู้ภัยก็เลยลงไปทีแล้วก็เจอ
อืมอืมอืม
เจอแต่ว่าเอาขึ้นมาไม่ได้เพราะว่าหนัก
ครับ
เขาก็เลยสูบน้ำออก คือภาพที่ผมเห็นคือเห็นทุกเหตุการณ์ตอนที่เอาออกมาตอนตอนที่เอาศพขึ้นมาตอนที่แบบ
อืม
น้ำมันลดแล้วนะฮะ ศพจะซีดมากขาวมากเลยครับ
ครับ ครับ
แล้วก็พอเริ่มนานเริ่มนานตำรวจมาชันสูตร ศพก็จะเริ่มแบบค้ำๆสีม่วงๆออกเลยมา
อืม
เหมือนประมาณโดนอากาศมันเป็นภาพที่ติดตาผมมากตอนนั้น
ครับ
คือเราก็เห็นละ พอตำรวจก็อยู่ในมือตำรวจเขาก็ทำคดีกันอะไรกันไปผมก็กลับมาที่บ้าน
อืม
นี่คือนี่คือส่วนของ เหตุที่เกิด
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นคนบริเวณนั้นเขาก็ต้องเสียวละว่ามีมีเหตุฆาตกรรมตรงนี้
อืม
พูดง่ายๆคือมีการ ฆ่าคนมีคนตายโหงตรงนี้ใกล้ๆบ้านเรา
มีการฆาตกรรมเกิดขึ้นตรงนี้
ใช่
อืม
เสียวละ มาถึงทุ่มบ้านปิดหมดเลย
อืม
เงียบหมดเลย
ครับครับ
ปกติคนจะประมาณว่าเดินไปเดินมาคุยกันหลังจากนั้นแบบเงียบกิ๊บ
อืม
คืนที่หนึ่งผ่านไป คืนที่สองหลังจากมีการสวดละ
ครับ
ไม่ต้องรอถึงคืนที่สามครับ
อืม
มาเลยครับ
อืม
ประมาณสัก ดูละครหลังข่าวเพิ่งจบอะพี่
อืม
เสียงหมาหอนตรงตรงนั้นเลยตรงจุดนั้นมาเลยแล้วก็มีผู้หญิงร้องไห้
อืม
แบบเสียงค่อยเหมือนคนเดินผ่านหน้าบ้านเราไปทีละหลังเลยหมาก็เห่ากันเป็นทยอยทยอยอย่างตอนแล้วก็มีเสียงผู้หญิงร้องไห้กันเลย
อืม ครับ
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ไปจนถึง บ้านที่เขาทำพิธีจริงๆนะครับจะ
อืม
เพราะว่าเขาทำพิธีกันได้ทำในวัดนะครับที่แต่บ้านผมทำบ้านในบ้านครับแต่ว่าบ้านที่ทำพิธีไม่ใช่หลังนั้นที่
ครับ
ที่เขาสร้างเพราะว่าตอนนั้นมันสร้างไม่เสร็จครับ
อืมอืม
ก็ค่อยร้องไห้ไปเรื่อยๆทุกคนได้ยินเสียงมันเงียบกริบเลยหมาก็เห่าก็จะบ้านที่มีงานศพ
อืม ครั
เป็นอย่างนี้ทุกคืนทุกคืน แล้วก็ ในช่วงที่ เขา ทำงานศพ คือทางญาติเขาก็อยากจะรู้ว่า
ครับ
อยากจะให้ศพบอกว่า ไปไปถามร่างทรงว่าอยากจะให้ศพบอกเกินหรือว่าไปโดนใจไปหลอกไปหลอนคนที่มาฆ่าเขาเนี่ยว่าเป็นใคร
อืมอืม
เขาก็ได้มีการตัดก้านบัวที่
ครับ
มายัดใส่ปากเขา
อืม ก้านบัวหรือใบบอนใบบอนเปล่า
ไปก้านบอนก้านบอนครับพี่ผู้ผิดครับก้านบอน
อ่าน่าจะเป็นบอนใช่
บอนมายัดใส่ปากศพ
อ่า ฮะ
ผมก็ถามแม่ผมว่าเขาทำไมเขาครับยัดอย่างนี้ทำไมแม่ก็บอกว่าให้ศพมันคันปากแล้วอยากจะพูดว่าใครทำ
อ่า เนี่ยแหละที่เป็นที่มาของคำว่าคนปากบอน คือจะพูดอะไรอย่างเงี้ยพูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับอืมอืมอืมต่อต่อ
ใช่ครับ หลังจากนั้นก็เป็นอย่างนี้ไปทุกคืนทุกคืน
ครับ
พอหลังจากที่เขาเผาเผาศพนะครับก็ จับใครไม่ได้
อืม
แต่ก็มีชาวบ้านเขาสงสัยว่าเป็นใครยังไงอยู่ก็มีพฤติกรรมที่แบบ แบบน่าสงสัย
ครับ
แต่เราจะไม่พูดถึงเพราะว่าคดีมันยังไม่ปิดครับ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซวยเปล่า
ครับ
ก็ก็ต่อเลยแล้วกันหลังจากนั้นปุ๊บ
อืม
ซึ่งมันเป็นทางที่แบบ เขาไปไล่ไปนาไปสวนกันนะพี่
ครับ
แล้วก็มีคนประมาณว่าออกไปหาปลาไป หากินอะไรกลางคืน
อืม
เวลาที่แบบเขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา
อืมอืม
มันเป็นโค้งอะครับถ้าเป็นไฟสูงปุ๊บ
ครับ
เขาก็จะเห็นผู้หญิง
อืม
ตัวเปียกหมดเลย
ครับ
ป้าคนนี้อยู่ใต้ต้นไม้ตรงที่โค้งนั้น
อ่าฮะ ครับ
ใครผ่านมาก็เห็นเป็นแบบไม่มีใครผ่าน
อืม
เรื่องราวก็เป็นอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆคือลูกพี่ลูกน้องผมเนี่ย เขาอยู่บ้าน เขาอยู่นอนนอนนอนในในไร่ในสวนเขาเลยครับ
ครับ
เขาจะนอนตรงนั้นประจำแล้วตกดึกเขาจะประมาณว่ากินเหล้ากับเพื่อน
อืม
แล้วผ่านไป
อืม
ตรงเนี้ย พอผ่านปุ๊บตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อว่าคนเจอ
ครับ
พอไปเจอเต็มๆปุ๊บเปิดไฟสูงแล้วก็เจอ
อืม
หลังจากนั้นเขาก็ไม่ผ่านตรงตรงนั้นอีกเลยเขาไปทางที่มันไกลกว่า
ครับ
เพื่อจะได้ไปไปนอนเฝ้าที่ สวนที่ไร่เขาได้
อืม
และเรื่องเวลาก็ผ่านมาประมาณเป็นปีครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็มี เป็นเป็น เป็นคนแถวบ้านผม
อืม
ไปอยู่ต่างจังหวัดมา
ครับ
ประมาณว่า ไปทำงานต่างจังหวัดมาแล้วกลับบ้านในช่วงสงกรานต์อะไรพวกนี้
อืมอืม
ก็อยู่ยาวกันไป
ครับ
จนถึงประมาณพฤษภาเป็นฤดูฝน
อ่าฮะ
เขาก็ไปปักเบ็ด
ครับ
ตรงแถวนั้น
อืม
ตรงที่ร่องน้ำอะไรแถวนั้นผมบอกมันอยู่อยู่ข้างโค้งนะครับ
ครับ
ก็ปักเบ็ดไปเรื่อยปักแต่ตอนเย็นดึกๆมาก็แบบได้ปลาเยอะ
อืม
แล้วก็ปุ๊บพอพอมีปลาติดเบ็ดแล้วปุ๊บ ก็กำลังมาเอาปลาออกจากเบ็ด
ครับ ครับ
ก็มีป้าคนเนี้ย เขาเข้ามาถามว่า น้องได้ปลาเยอะไหม
อืมอืม
ไอ้คนนี้ก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็ตอบเอาได้เยอะครับก็จะคุยกันยาวเลย
ครับ
แล้วพอกลับบ้านปุ๊บ ก็มาคุยกับพ่อกับแม่ว่าเออป้าคนนี้เขาอยู่บ้านหลังนั้นเหรอเนี่ยเฝ้าตรงนั้นเหรอ
อืม
พ่อเขาก็เลยบอกว่าป้าคนนี้ตายนานแล้ว
ครับ
โดนฆ่าแล้วก็ เอาศพไว้ในสระน้ำ
อืม
ไอ้คนนี้ก็ตกใจเลยปุ๊บครับเพราะว่าตอนที่เห็นป้าคนนี้มาถามป้าคนนี้ก็ตัวเปียกเหมือนกัน
ครับ
เบ็ดที่มันปักไว้ก็ไม่มาเก็บเลย
อืมอืม
แล้วก็ไข้ขึ้นเป็นเดือนนะครับจากไข้เป็นเดือน
ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็ไปบวชไปเลยครับ
อือฮึ
เรื่องราวก็ประมาณประมาณนี้แหละครับ
เออนะคืออ๋อคือแกแล้วแล้วจับตัวคนทำไม่ได้ใช่ไหม
ก็ ก็เหมือนว่ารู้แต่ว่าเขาเขาไม่ไม่เอาเรื่องหรือว่ายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า
อืม เหรอ
ครับ
ฆ่าคนตายเลยนะ
เหมือน เหมือนมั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 นซับซ้อนนะพี่แบบ
อืมอืม
ผมก็ไม่อยากพูดมากเป็นคดีฆาตกรรมที่แบบมันลึกลับซับซ้อนมากแต่ว่าผมจะเล่าแค่ว่า
อืม
เรื่องเรื่องวิญญาณอย่างนี้พอดีกว่าครับ
อ่า อ่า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 โอเคเข้าใจผมก็จะไม่ถามแล้วกันนะฮะเอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องของการอะไรก็เรื่องของคดีคงคดีความอะไรก็ว่ากันไป นะฮะ
ครับ
นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นคือหมายถึงว่า อ่าบ้านหลังนั้นเนี่ย แล้วก็ตรงสระน้ำเนี่ยก็จะเป็นที่จดจำของคนที่นั่นรู้เลยใช่ไหมว่าเฮ้ยที่เนี่ยไม่ควรที่จะย่างกลายผ่านไม่ควรที่จะเข้าไปใกล้ ในช่วงเวลากลางคืนอืม
ก็สระตรงนั้นเขาก็ สระตรงนั้นก็ถมมาแล้วครับพี่
ครับ เออ
ครับ
แล้วที่บอกว่าโค้งนี้อย่า
และบ้านตรงนั้นก็รื้อหมดแล้วครับ
แล้วที่บอกว่าโค้งนี้อย่าเปิดไฟสูงคือถ้าเปิดไฟสูงปุ๊บ
เจอครับ
เจอต้องเจอแน่นอนเฉพาะวันพระเลยใช่ไหมฮะ
โดยเฉพาะวันพระครับ ครับ วันพระวันโกนวันพระใหญ่อะไรเนี่ยครับแต่ไฟสูงปุ๊บเจอครับ
เออ เปิดไฟสูงคือแกจะมายืนให้เห็นเลย
อยู่ใต้ต้นไม้เลยครับ
ยืนใต้ต้นไม้เลยเนาะ โอ้แล้วโค้งนี้ทุกวันนี้มันยังมีคนใช้ไปมาอยู่ป่ะ
ครับ ก็ก็มีคนใช้ครับเพราะว่ามันเรื่องมันผ่านมานานแล้วบางทีก็เห็นบ้าง
อ่า
ก็ไม่เห็นบ้างแต่ว่าพี่ผมนี่คนที่เจอเขาก็ไม่ผ่านทางนั้นอีกเลยนะครับ
อ่า หมายถึงว่าตอนนี้นะตอนนี้ยังมีเรื่องเข้าหูอยู่ไหมครับว่าเฮ้ยถ้ามีคนมาทดลองขับผ่านตรงนี้แล้วเปิดไฟสูงใส่ปั๊บจะเจอหรือไม่เจออันนี้ก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันว่า
อืมอืม
ผมก็ไม่ไม่ค่อยได้เข้าบ้าน
โอ้โหตื่นเต้นนะอันเนี้ย
เรื่องมันก็ผ่านมา
คือถ้ามันอยู่ใกล้ๆเนี่ยผมก็จะจะลองไปเหมือนกันนะเอาเอาทีมงานไปอย่างเงี้ยเฮ้ยลองไปขับรถให้หน่อยแล้วเปิดไฟสูง
อ๋อเรื่องทีมงานเลยครับพี่ผมแนะนำเลยครับต้องไปสวนผมครับ
อ่า ไปไหนนะ
ไปที่สวนผมครับ
ไปที่สวน
สวนลำไยของผมครับแบบประมาณว่า
อ่าครับ
สวนลำไยของของญาติผมนี่ครับ
อือฮึ
ต้องไปตรงจุดนั้นเลยครับ
ทำไมอ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเจอแน่นอน
มันมีอะไรอ่ะ
คือในช่วงที่ ตอนตอนผมเป็นเด็กเลยนะครับก็ตอนที่แบบ
ครับ
มันเริ่มเป็นสวนตอนที่เขาแผ้วถางนะครับ
อือฮึ
ก็ก็ขุดกันก่อนที่จะปลูกอะไรกันนะครับ
อืม
ก็ขุดสวนแล้วก็แบบมีโครงกระดูกเยอะมากมีโลงศพเต็มไปหมดเลยครับ
ป่าช้าเก่า
ไม่น่าจะเป็นป่าช้าหรือว่ามันจะเป็นช่วงสงครามเมื่อก่อนก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะครับพี่
อ๋อ อ๋อเป็นสงครามคง
แต่ว่าจะอยู่ตรงจุดนั้นหมดเลย
ถ้าเป็นสงครามคงไม่ไม่ใส่โลงอะมะฮะอืมเหมือนเป็นป่าช้าเปล่า
แต่ว่ามันอยู่ใกล้ภูเขามันติดภูเขาเลยนะครับ
อ๋อนั่นแหละคือถ้าเป็นสงครามเอาศพมาฝังเขาไม่น่าใส่โลงไงเขาน่าจะฝังกันแบบดื้อๆเลยอ่ะแต่อันเนี้ยคือเห็นบอกว่ามีโลงด้วยใช่ไหม
แล้วก็ ครับ ครับ
เออเออ
เยอะครับ
ฮะ
ไม่ใช่แค่สิบนะครับแบบเป็นยี่สิบครับ
อืม ในสวนเราเนี่ยนะ
ครับ
แล้วมีคนเคยเจอป่ะ
มันมันยาวเลยเป็นส่วนของผมของป้าของน้าของอาคนญาติญาติคนรู้จักมันจะเป็นยาวไปครับ
แล้วมีคนเคยเจอป่ะ
แล้วก็พอ ครับ ผมไม่เคยเจอครับแต่ว่าลุงป้าน้าอาเจอหมดแล้วครับ
อืม อืมแสดงว่ามีคนเคยเจอที่สวนสวนลำไยของเราเนี่ยนะ
ครับเวลาวันพระก็จะมีคนได้ยินเสียงแบบคนแห่อะไรกันตรงที่แบบตรงภูเขาตรงนั้น
เออ
มันจะมีประมาณว่ามีมีพระธาตุมีเจดีย์เก่าครับ เป็นโกศเก่า
อืม อืม
นานแล้วครับอยู่ตรงนั้นแล้วก็
ครับ
ข้างล่างมันก็จะเป็นสวนลำไยของคนแถวนั้นเต็มหมดนะครับ
อืม อืมเออเออ
ซึ่งมันต่อมาจากโค้งตรงนี้เองครับประมาณสักห้าโลครับ
อ๋อคือเลยจากโค้งมาประมาณสักห้าหกโลก็ถามว่ามันมันก็ไม่ไม่ไม่ไกลกันเท่าไหร่
ครับ
เนาะ
ครับ
เออได้ฮะอ่ะก็เก็บไว้เป็นอีกหนึ่งสถานที่แล้วกันถ้ามีโอกาสนะฮะจะส่ง
ครับผม
ทีมงานหรือผมอาจจะไปเองก็ได้นะฮะพี่บาทบอกฝันไปเถอะ
มามาเมื่อไหร่ก็บอกผมนะครับพี่
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่บาทจดจดเบอร์ไว้หน่อย
เออผมอยากบอกพี่แจ็คว่าครับว่า คือตั้งแต่เมื่อก่อนละตั้งแต่พี่แจ็คจัดรายการอะไรเมื่อก่อนแล้วผมจะชอบฟังประมาณเทปของพี่แจ็คมา
อืม ครับ ขอบคุณมากๆอืมฟังเสียงผมแล้ว
แล้วก็มาฟังก่อนนอน ฟังแล้วจะหลับไปเลยครับ
ฟังเสียงผมแล้วมีแต่คนพูดอย่างเงี้ยบอกว่าฟังเสียงพี่แล้วโอ้หลับสบายจังเลย <laughs> เออ
ใช่ใช่
มันเพลินหรือไง
พอไม่ได้ฟังปุ๊บเหมือนเหมือนนอนไม่หลับอะครับเหมือนเหมือนคนโรคจิตขาดเสียงพี่แจ็คไม่ได้ครับ
เหมือนเป็นเป็นเป็นเพื่อนคุยกันนอนเพลินๆกันมากกว่าอะไรเหมือนอยู่เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนผมก็เป็นไอ้เจ้าต้องเนี่ย ไอ้เจ้าต้องก๊อปปี้แมนเนี่ยคือ วันไหนมันไม่ฟังเสียงผมมันนอนไม่หลับมันต้องเปิดเสียงผมใน iPad แล้วก็นอนหลับสบายมันถึงจะหลับได้ เออก็มีมีคนเป็นแบบเนี้ยเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ
ยังไงแต่แต่ผมว่าผมรู้สึกดีนะเออเขาเขาอย่างน้อยก็มีเสียงเราเป็นเพื่อนก่อนนอนนอนไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากๆเลย
ใช่ครับ
นะฮะ
แบบแบบถ้าฟังพี่แจ็คเยอะเกินไปฟังเยอะจนแบบเวลาจะมาเล่าจริงๆตื่นเต้นมากเลยครับทีนี้
อุ้ยไม่ต้องตื่นเต้นเมื่อกี้ก็เล่าดีเล่าดี เออนะครับเสียงเสียงแบบไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เลยอ่ะเสียงแบบโอเคเลยอ่ะ แล้วก็ลำดับเรื่องโอเคครับลำดับเรื่องดี นะถ้ามีโอกาสหรือว่ามีเรื่องอื่นๆอีกติดต่อมานะ
ครับผมก็เล่าเป็นพักๆแล้วกันครับเดี๋ยวเล่าบ่อยเดี๋ยวจะเบื่อผมเปล่าๆ
นะคุณเหมนะ ได้ ได
ข้อบคุณเยอะครับ
วันไหน วันไหนว่างๆก็มาแล้วกันนะคุณเหม
ครับครับ
นะฮะได้ครับคุณเหมขอบคุณมากๆเลยนะ
ขอบคุณพี่แจ๊คครับ
เช่นกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ